ท่านผู้ชมเดี๋ยวปิดท้ายพาไปดูภาพนี้ครับ การประกวดวงโยธวาทิตชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 15 นี่แข่งกันสนุกสนานเต็มที่เลยนะฮะ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ MCC Hall The Mall งามวงวานนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ฮะยังมีอีกหนึ่งการแข่งขันด้วยนะฮะที่จัดที่เดียวกันนี่แหละ คือ KITA MUAYTHAI DUO THAILAND CHAMPIONSHIP 2023 นะฮะเอานี้ เห็นไหมมีทั้งการประกวดวงโย แล้วก็การแข่งขัน
อืม
KITA MUAYTHAI ด้วยนะฮะก็จะเป็นอีกหนึ่งเวทีที่ให้น้องๆเนี่ยได้มาแสดงความสามารถ แล้วก็ได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมด้วยสำหรับ KITA MUAYTHai นะครับ
ค่ะอ่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันได้ใหม่นะคะช่วงหยุดยาวก็ดูแลสุขภาพกันด้วย
ครับท่องเที่ยวมีความสุขนะครับ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยทุกท่าน
ค่ะ
เจอกันใหม่วันเสาร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ